คุณครับคุณเนียนนะฮะขอบคุณครับแอดมอมแมมมาแล้วนะฮะขอบคุณคุณพจนาคุณ เอฟ ดี Mobile นะครับผมคุณรัตดานาวีนะครับขอบคุณนะครับ นะแอดนิวมาแล้วดูโฆษณาแป๊บนะฮะขอบคุณคุณบัวเงินนะครับขอบคุณคุณวัฒนา คุณณัฐวดีนะฮะเอาชื่อเพราะจังนะครับขอบคุณนะครับคุณ ซี เอส ซี ครับผมขอบคุณครับ นะขอบคุณนะฮะทุกท่านนะครับ นะเห็นแดดมาหรือยัง <laughs> เพิ่งจะหกโมงกว่าเท่านั้นเองนะครับ นะแต่เห็นแล้วนะฮะแววที่อากาศจะร้อนระอุในวันนี้นะฮะ นะพี่แสงแดดขยันทำงานมากเลยนะครับ โอ้โหพี่พระอาทิตย์นะฮะขยันมากเลยนะครับทุกคนนะครับ นะขอบคุณคุณดีเจ ยู เอส เอ นะครับผม Good Morning นะฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ คุณดีเจ ยู เอส เอ ก็เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมานานแสนนานนะคนขอบคุณคุณจันทนานะครับคุณ ซี เอส ซี นะคุณบัวเงินกระโดดมาสองเครื่องแล้วคุณเจสันนะครับอูเฮอร์ส่งใจมานะครับผมคุณ ดี เอ็ม โฟร์ นะฮะขอบคุณครับคุณหนุ่มศิรัตนะนะครับผมขอบคุณแอดน้อยนะฮะแอดมอมแมมนะฮะคุณดารุณีนะครับผม นะตอนนี้พี่เสือก็ไลฟ์อยู่สามเครื่องนะสาม อี พี นะครับ เอฟ ซี กระโดดไปดูทั้งสามเครื่องนะให้หน่อยเนาะ นะครับถือว่าช่วยดูโฆษณานะครับ นะค่าตอบแทนในการทำงานเช้านี้นะ เอฟ ซี ก็ช่วยดูโฆษณาให้เนาะนะครับ นะเราทำเพื่อชุมชนของเรานะครับ อะไรที่เราจะสามารถทำได้นะเราก็ทำไปนะครับ โอ้สวยงามจริงๆเนาะนะครับ นี่ก็คือร่องรอยของการถอนหญ้านะครับตลอด นะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะเห็นไหมครับทุกคนนะครับ นะพี่เสือนะยายสมร นะแม่บุญทินนะครับแม่ละนะครับ แล้วก็อีกหลายคนเนาะนะครับช่วยกันถอนหญ้านะทุกคนนะนี่เห็นไหมครับ ร่องรอยของการถอนหญ้านะครับ เราก็จะถอนหญ้าจากทุ่งนานะฮะขึ้นมาขึ้นมากองกองกองไว้ใช่ไหมครับ นะแล้วเราก็หว่านปุ๋ยเนาะทุกคนนะครับ ผ่านไปเพียงสามวันฮะตอนนี้ข้าวงามขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะครับ เห็นไหมครับผม นะนี่นะเห็นไหมฮะ มาดูข้าวมาดูข้าวพระ เอฟ ซี มาดูข้าวก่อน นะข้าวงามมากนะทุกคนเห็นไหมครับ เป็นความ นะรู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจนะที่เราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะที่มาอยู่ตรงนี้นะพี่เสือเชื่อว่าทุกคนต่างมาด้วย นะความรักนะทุกคนต่างมาด้วย ความเป็นกัลยาณมิตรเนาะนะครับนะคงไม่มีใครหรอกนะที่จะมาที่นี่เพื่ออยากจะมาหาซีนหาแสง หาเรื่องนะเราอยากจะมาทำงานนะเราอยากจะได้ผู้ติดตาม นะเราอยากจะมีรายได้นะจากที่ เอฟ ซี เข้ามา ช่วยกันดูคลิปนะดูคลิปดูโฆษณาดูไลฟ์สดให้เนาะนะครับ โอ้นะเห็นผลงานที่ นะมันออกมาแล้วก็มันดีใจจริงๆนะ นะครับอ่ะตอนนี้พี่เสือเดินมาถึงแปลงที่สองแปลงที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงอื่นๆต่อนะว่าข้าวเป็นยังไงบ้างนะครับ นะจะเดินไปจนถึงแปลงที่เจ็ดเลยนะฮะทุกคนนะครับ ข้าวงามมากนะฮะ นะจาก จากอ่าถ้านับเฉพาะจากตรงครัวนะทุกคนนะครับถ้านับเฉพาะจากตรงครัวไปถึงจุดสุดสุดเขตทุ่งนาก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับจากจากครัวนะครับ นี่ก็ถึงแปลงที่ ห้านะครับผมนี่นะครับ แปลงที่ห้านั้นจะเป็นแปลงที่นะใหญ่ที่สุดนะครับแปลงที่ห้าคือแปลงนี้นะฮะ โอ้ข้าวงามจริงๆทุกคนเห็นไหม นะครับเราหว่านปุ๋ยผ่านไปแล้วสามวันเนาะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะหญ้าเขาก็จะเริ่มโตแล้วเนาะนะครับ นะ ข้าวงามหญ้าก็งามตามไปด้วยนะฮะ นะบางจุดที่เราเห็นรกๆนะฮะดกๆเขียวๆชุ่มๆแน่นๆนะฮะอันนั้นคือไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวนะฮะทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะตรงจุดแถวๆนี้นะเห็นไหมครับนี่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 โซนโซนโซนนี้นี่นี่นี่ นะมันจะมีหญ้าแซมอยู่นะครับ ก็ต้องหาโอกาสหาเวลานะครับ มาช่วยกันนะครับพี่เสืออยู่สุรินทร์นั้น นะครับคุณแม่ ตอนที่เริ่มเริ่มออกจากกรุงเทพมาอยู่บ้านอ่ะคุณแม่ก็จะพาไปถอนหญ้าแต่เช้าทุกวันนะครับ ตีห้านะแม่ถึงนาแล้วนะครับ นาข้าวของที่บ้านนั้นจะสวยมากนะครับ หาต้นหญ้าแทบจะไม่มีนะฮะ ตอนนี้ถึงแปลงที่เจ็ดแล้วนะฮะ ขออภัยที่ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์พาเดินชมนาข้าวอยู่เนาะนะครับ โอ้ต้นชะอมก็งามมากเลยทุกคนดูนะครับเห็นไหมครับ